คิมหันไม่เล่นเลยลูก มันกินได้นะ ป้าไม่ได้ทำของเล่นนะ แช่เย็นๆแล้วออกเสิร์ฟเนี่ยอร่อยนะ จะได้ น่าจะได้ดอก glitter มาอีกดอกเดียวแค่นี้ สองช้อนโต๊ะ กับอีกครึ่งช้อน
สองนี่สองช้อนโต๊ะ
เนี่ยสองสองช้อนโต๊ะผงวุ้น
อ๋อ
กับอีกอีกสองหรือสามก็ได้
แล้วน้ำ
ก็แช่ไว้ประมาณสิบห้านาทีหรือนานกว่านั้นก็ได้
ห้านาทีอ่า
พอเปิดไฟอ่อนๆแล้วก็เคี่ยว อันนี้คือสูตรกะทิหนึ่งกล่อง กล่องละหนึ่งกิโล
กะทิหนึ่งกล่อง อ๋อ
ใช่
แล้วก็เคี่ยวเคี่ยวไปเรื่อย
ไฟกลางๆ เคี่ยวคนอย่างเงี้ย คนไปเรื่อยๆจน จนไม่มีผงเป็นเม็ดๆติดทัพพี อย่างเงี้ย อันนี้ วุ้นยังไม่สุกเนี่ยคนไปเรื่อยๆ โอเคนะ คนต่อ เดี๋ยวจะไปเอากะทิ
เออตีตียังยังเต็มเต็มเลย
อันนี้จะเป็นสูตรหวานน้อยกะทิ
ๆที่หนึ่งกิโล
อุ้ย เหนียวเกินไป กะทิหนึ่งกิโล ใช้ของข้าวหอม ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นกล่องครึ่งโลเราก็สองกล่องถ้าสูตร พอคน เราก็สังเกตที่ทัพพี ไม่ต้องไฟแรงไฟกลางๆ อันนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะจ๊ะ ใจร้อนไม่ได้เลย
เป็นไอ
เพิ่มความหอม
อ๋อเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันใส่กลิ่นมะลินะ
ได้กลิ่นมะลิ นี่เป็นน้ำใบเตย จริงๆเซเว่นก็มีน้ำใบเตยแบบ แบบที่นี่แล้วแต่ชอบหวานมากหวานน้อย ถ้าใครหวานน้อยก็ไม่ต้องใส่เยอะ เราเราก็ชิมไปเรื่อย จริงๆมัน สองร้อยห้าสิบกรัมก็ได้
เนาะมีคนอยาก
ก็อยากชิมเหรอ นี่ไงกระทะนี่หม้อนี้ก็ชิมด้วย หยอดเองชิมเองเลยเนี่ย น้ำตาลทรายเกลือ
เกือบปลายช้อน
เกลือนี่จะเป็นอะไรที่แบบใส่ได้ทั้งของหวานและของคาวเนาะ มันก็จะออกหวานเค็มมันๆปั้น แค่นี้พอ นี่ จะเริ่มจะไม่มีเม็ดละ
แต่ว่าใช้เวลาโดนเติบ
ก็ก็นานอยู่ ก็ต้องใจเย็นจริงๆไฟแรงไม่ได้ นี่เห็นไหม มันจะกลายเป็นเนื้อเดียวกัน มันจะไปเป็นเม็ดเม็ดเม็ด อันนี้จะแข็งเลยเนื้อมันถ้าเราใส่น้ำเยอะวุ้นก็จะไม่แข็ง แต่ตอนนี้มันหนืดเนี่ย ดูมันหนืดแสดงว่าวุ้นเราจะเซ็ตตัวเร็วแข็ง นั่นแหละนั่นแหละแบบนี้ ทีนี้จะไขมัน ทัพพีเนี่ยที่ทัพพีก็จะไม่มีเม็ดแล้ว จนกว่านะทัพพี เนียนกริบ แสดงว่าใช้ได้
ลืมไปจังได
เราต้องพยายามคนตลอดไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแข็งตัว ยังไม่เสร็จอยู่อ่ะ นี่แหละ สีอะไรดีนะเมื่อกี้เราไปสีไหนมา เราใช้สีผสมอาหารเราชอบสีไหนก็หามาตามใจเราเลย ชาก็มีไปเยอะแล้วนะเมื่อกี้ ดูกิน ไม่ต้องใส่เยอะใส่ก็ค่อยๆเช็คสี ไม่ต้องเอาสีฉูดฉาดเพราะสีขาว
อันนั้นคนละสีเรือไปขึ้นไปแชร์แพ็ค
ย่าย่า
หนึ่งสองสาม สี่แพ็คหามแกะได้ผู้ใดที่กินก็ยิบกินได้กินเอา
สีอีหยัง
น้องขวดมันแกะอะไร แม่นเบิดบ่ในถัง
นะดิมันแกะ
สูบตัวไหน
ธูปเทียนเทียนกับตัวนั้นเด้ที่ซื้อมาเป็นแพ็คนั่นเด้เอาไว้ใส่
อันนี้ dropper ซื้อ Shopee ได้ นี่
เจ็ดกล่อง
เพื่อความสะดวกแต่ถ้าไม่เอาแบบนี้เราก็เอาแบบหัวหยดอย่างนั้นเลย
บ่เทียนเจ้าซื้อแพ็คมานั่นเด้เอาไว้ใส่
นี่เห็นไหม ถ้าวุ้นมันแข็งมากมันจะ
เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
ชาสีชามันก็จะแบบหลอกตาเกินไปไม่น่ากิน
อันเขียนหน่อยอยู่บ่
อ่า
แกะแล้วเด้
เออก็มาใส่อันนี้ดิ
มันจะแข็งค่ะ
ใส่มองอันนี้
คนระหว่างหยอดก็คนไปด้วยอันนี้เราจะหยอดทำหน้ามันก่อนหน้าดอกไม้
ไงมาอีกแกะ อันนี้ก็แกะแล้วก็เป็นจังซี่เขาบ่ใส่ให้จังไดเนาะ
แต่ถ้ามีเวลาเราก็เอา dropper ฉีดเป็นสี
บ่ใส่อันอันนี้ได้ใส่
เอาแต่อัน
เล่นลายเป็นดอกๆก็ได้นี่เราประหยัดเวลา
ไปเลยตามใจ อ่าสามวันก็เอาไป
ถ้าใช้ช้อนตัวนี้ก็สูตรเราจะแค่สองทัพพี
ไว้มองได้ โอ้ยมานี่จะย่างเฮิงหลาย ย่างเข้ามามึงนั่นแหละ โอ้ย บ่มีหมองสิว่างเลยบัด นั่นน่ะแอบแอบ แอบไผ
เดี๋ยวป้าเคลียร์ให้ป้าทำนี้เสร็จเดี๋ยวป้าจะเคลียร์สถานที่
บ่มีหมองว่างโอ้ย
เออเออเออ
ให้ใจเย็นนะคะ เด็กๆทั้งหลาย เสร็จแล้วเนี่ยพาพี่นางทำ แต่น้องคนรอแป๊บนึงนะ มันมันจะแข็ง มันจะสังเกตยังไงอันนี้ดอกสามสามมิล อันนี้ดอกห้าเซน อันนี้สามเซน อันนี้ห้าเซน คิมหันไม่เล่นเลยลูก มันกินได้นะ ป้าไม่ได้ทำของเล่นนะ แช่เย็นๆแล้วออกเสิร์ฟเนี่ยอร่อยนะ จะได้ น่าจะได้ดอกตื้นๆอีกดอกเดียวนะ อย่างนี้ถ้าอย่างนี้ เราจะปล่อยให้มันเย็นเลย ถ้าเย็นเลยสองชั้นมันจะไม่เกาะกัน อันนี้จะแข็งหน่อยจะเหนียวข้นอยู่ จริงๆถ้ามีเหยือกหรือมีไอ้ที่เป็นนี่ใส่ขวดก็จะบีบบีบบีบไม่ได้ ถ้าบีบเดี๋ยวชั้นมันแตก ใช้วิธีตักแบบนี้ก็จะง่ายหน่อย ชั้นชั้นสุดท้ายเดี๋ยวไปย่างให้มีความอากาศ เดี๋ยวถ้าวุ้นเข้มข้นนี่แสดงว่า
เขาเฮ็ดแบบใส่ถาด ถาดทีเดียวเอาไว้ตัดตัดตัดได้วะ
อ๋ออย่างนั้นก็ได้ถ้าเราจะสะดวกอันนี้ก็ทำเล่นๆกิจกรรมในครอบครัวเสาร์อาทิตย์
กระเทศใส่ถาดเลยแล้วก็ตัดสี่เหลี่ยม
ได้
เออแม่
สี่เหลี่ยมเออ อันนี้มันก็เป็นอันนั้น
เราทำกินเองไม่ต้องทำหวานมาก
นี่ก็แม่นเหรอแถว
ฮะ
นี่
ยังไม่เห็นแล้วส
บอิเร็ว
ก็ไปแช่ตู้แล้วไม่ให้ดูหรอกรอดูพรุ่งนี้สวยงาม
ก็เห็นแต่ เออเออนั่นแหละเห็นแต่ตัวนี้ตัวนี้บ่ทันเห็น
ฮะ เขาไม่เห็นยังกันเปิด
น้ำมัน ไล่สุด
พี่นางอยากเฮ็ดป้าอยากเฮ็ด
คลิปคลิป
ป้าขอสูตรป้าจะ
คลิปเรียวคลิปเรียว
การเทซื่อๆก็สิอัดเทปไว้อยู่
อืมเราเห็นตั้งแต่ขั้นตอนแรกแล้วเรามาอัดตั้งแต่แรกแล้ว
ได้จำได้
หอมดิ
หืม
หอมกะทิอันเด้
หอม หอมนมแมว
ไม่ใช่มะลิ
โอ้กิมมะลิ
น้องแมววันใดมีมีแต่
กิมมะลิ
กินมะลิ
ชุดนี้น่าจะอร่อยที่สุดแหละพอมันแข็งชุดอื่นมัน เหมือนวุ้นไม่ค่อยแข็งตัวเท่าไหร่
อันนี้จักรอบแล้วนะ
ทำทั้งหมดห้ากล่องแล้วเนี่ย
บอก
ถ้าโลหนึ่งอ่ะ ทำจริงๆอ่ะใส่กล่องละสี่ชิ้นเนาะก็จะได้ประมาณสิบสี่สิบห้ากล่อง สี่คูณสี่ตกสิบกล่องละกี่ดอก ว้าวอย่าไปนะครับอย่าไปนะครับ อืมพอดีเลย ให้ครบทุกดอกที่หยอดไว้ถ้าถ้าเรา balance ไม่ดีอ่ะมันจะเหลือ
สีผสมอาหาร
สีผสมอาหาร
มันบ่ได้เป็น
ขายแล้วนะ
แล้วก็จะแกะนะคะ แน่ แล้วก็ดู อ่าดูใกล้ๆ
อืมหลายพันเยอะ ย่างหลาย ย่างมันมือละมือย่างก็ปวดขาหมดเลย ระวังส้นอันนี้เด้อเมื่อกี้ เมื่อกี้เขาก็ส้นไปเฮียไปแล้วรอบนึง นู่นนี่นั่น
ใน อุ้ย
ไปรับรับที่สามเหรอ
เออไม่เห็นค่ะ
ฮะ
ว่าเสียดายได้ยินเสียงเพลง อันนี้เป็นดอกกุหลาบนะคะพิมพ์ดอกกุหลาบ
อันอันบอกไปว่าเต็มที่ว่ะ
เอาสูตรเอาแก้วไป
อันนี้อะไร
ผิดเลยแหละ
อันนี้เป็น อะไร ดอก
ทานตะวัน
ทานตะวัน
จะจะบอกว่าเจ้าอาจจะบอกคือ จะบอกว่าต้นอาจจะบอกคือ
แม่ไม่กิน
บอกพี่อาจจะบอกว่า
แม่ ไป ไป
นี่ยังยังมีหลายชั้นนะนี่นาๆเห็นไหมเนี่ย มันบางมันต้องเนี่ยต้องให้บางๆอย่างเงี้ย ถ้าเข้มๆแสดงว่าเราแกะออกไม่หมดนะ เออมันบางมากอ่า เดี๋ยวถ้วยไม่พอ เนี่ยเนี่ยอีกตั้งสองใบเลยนะเนี่ย เนี่ยสองสามใบเลยนะพี่นาง นี่เห็นไหมเนี่ยต้องใส่บางๆอย่างนี้ เอ้าทำไมมันเป็น ด้านมัน กินเลยอันนี้กินเลย อันนี้จะขึ้นโต๊ะอันนี้กินได้ แล้วเอาจานออกมา ตัวนี้บริเอาใส่ตู้เย็นเนี่ยมาแกะถ้าไปใส่แช่เย็นก่อนมาแกะมันก็จะแข็งหน่อยๆนึง
อันนี้ ดอกบัว
ทิวลิปดอกทิวลิป
ทิวลิป
ค่อยๆแกะเพราะว่าอันนี้ไม่ได้แช่เย็นมาแกะแบบ
อย่าเล่นเล่นเดี๋ยวน้องจะไปแล้วรีบปิด รีบปิดรีบเก็บ
ค่อยๆแกะเองเพราะว่าเราเลยแช่ตู้เย็น เราแช่ตู้เย็นก่อนมันก็สิแข็งแบบ จะมันก็สิแกะง่าย
แม่แม่
ครับ
หยุดก่อนนะไม่มีคนทักมา
ครับผม
แม่ไปเลย มาถึงมือ
ไปลงแม่กับน้าฟ้าก่อนนะ น้าฟ้านั่งอยู่ตรงนู้นไปเดี๋ยวแม่ตามไป
อะไรของพี่ทีมเนี่ยโอ้ย